ของหายแต่ได้คืนเรื่องจริงที่งานหนังสือ เลือกเดินหนังสืออยู่เพลินๆ แต่ไม่รู้เลยว่ากระเป๋าสตางค์ตัวเองหล่น เที่ยงวันแวะกินข้าว เจอโทรศัพท์เครื่องหนึ่งหล่นอยู่บนเก้าอี้ เลยฝากเจ้าหน้าที่ไว้ไม่นานเจ้าของมารับด้วยความดีใจ แต่แล้วจังหวะชีวิตมันตลกกว่านั้น กำลังจะจ่ายเงินค่าข้าว แต่ค้นหากระเป๋าตังค์ตัวเองไม่เจอ งานเข้าและเราก็เลยรีบเดินกลับไปที่ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเพื่อถามหาว่ามีใครเก็บกระเป๋าตังค์เราได้ ใจคือตุ้มๆต่อมๆมากเลย ไม่รู้ว่าจะได้กระเป๋าสตางค์คืนหรือเปล่า เจ้าหน้าที่น่ารักมากเลย สอบถามว่ากระเป๋าตังค์เราเป็นยังไงมีอะไรในนั้นบ้าง จากนั้นพวกเขาก็เร่งประสานงานกันถามว่ามีใครเก็บกระเป๋าสตางค์ของเราได้บ้างไหม ตอนแรกอะยังไม่มีใครเจอ เขาก็เลยจะพาเราไป register ไว้ว่าของอะไรที่หายไปในนั้นมีอะไรบ้าง ตอนนั้นคือเศร้ามากเลย แต่พอผ่านไปไม่ถึงสองนาทีก็มีคนวอลมาบอกว่ามีคนเก็บกระเป๋าสตางค์ของเราได้แล้ว ให้ไปรับที่จุดประชาสัมพันธ์ โล่งอกไปทีที่โชคยังเข้าข้างเรา